สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่กำลังชมช่องจินตนา Channel อยู่ค่ะ คุณผู้ชมคะ มื้อนี้ค่ะ จินตนาจะนำเสนอแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ คุณผู้ชม รวมให้หมดในคลิปเดียวนะคะ คุณผู้ชมจะได้บ่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาเนาะค่ะ จะได้บ่ต้องไปเลื่อนหาค่ะ ค่ะ คลิปนี้ค่ะ คุณผู้ชม รวมเซียนลาวพัฒนาวันที่ 7 มิถุนายน 2567 ค่ะ จินตนาให้คุณผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชม แนวทางจากการคำนวณของแต่ละเซียนที่ให้มามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนางวดที่แล้วก็หวังว่าคือสิมีผู้หมานผู้ปังอยู่ในช่อง เบิ่งช่องจินตนาแล้วก็สิหมานสิปังกันอยู่ดอกเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ นำความหมานความปังจงเป็นของคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ จินตนาก็อยากให้คุณผู้ชมหมานๆ ที่เห็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอามาฝากคือเก่าค่ะ แนวทางลาวพัฒนารวมเซียนค่ะ เซียนสกลคนสว่างค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นแก้มือค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะ จากที่เดินดีมาตลอดตั้งแต่ปีใหม่มาค่ะ คุณผู้ชม ก็ถือว่า 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนแล้วนะคะ เดือนที่ 6 แล้วค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าแนวทางเพิ่นหลุดงวดที่แล้วค่ะเนาะ แต่ว่างวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม ขอแก้มือหน่อยๆ คู่เน้นๆ ค่ะ คุณผู้ชม มีทั้งหมด 8 คู่ด้วยกันค่ะ ตัวเด่นตัวรูดก็มี 2 ตัว ไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชม รวมเซียนนะคะ เริ่มจากเซียนสว่างค่ะ ค่ะ เริ่มจากเซียนสกลคนสว่างค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ เด่น 5 รอง 3 เด่น 5 รอง 3 เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 2 ตัวบนล่างไปกลับค่ะ 53 35 51 15 13 31 55 33 ค่ะ คุณผู้ชม เป็นตัวกันนะคะ ขีดเส้นใต้สีน้ำเงิน ส่วนขีดเส้นใต้สีแดงก็คือตัวเด่นตัวรูดค่ะ คุณผู้ชม ตัวเน้นนะคะ จินตนาเว้าผิดเว้าถูกค่ะ คุณผู้ชม บ่สบายเนาะค่ะ ก็เลยเป็นเออๆ จักหน่อยค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ของเซียนสกลคนสว่าง ชุดแก้มือค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ไปต่อกันค่ะ ว่าแนวทางเพิ่นจะพาปังบ่ เป็นธรรมดาค่ะ คุณผู้ชม มันมีเข้ามีหลุด ถึงเก่งแค่ไหนก็หลุดค่ะ เซียนค่ะ ขนาดใดก็หลุด หลุดได้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เอาค่ะ ไปต่อค่ะ มาดามคำนวณค่ะ คุณผู้ชม มาดามให้มาวันนี้ค่ะ วิ่งรูด 2 กับ 4 ค่ะ 2 กับ 4 เป็นตัวเด่นตัวรูด แล้วก็จับคู่ให้ 2 ตัวบนล่างไปกลับค่ะ 20 21 24 22 ค่ะ แล้วก็ 40 41 43 44 ตัวเน้นมี 40 20 แล้วก็ 24 ค่ะ 3 ตัว 4 หางมี 240 241 243 แล้วก็ 224 ค่ะ เน้นให้ 2 คู่ค่ะ คุณผู้ชม 224 แล้วก็ 240 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คุณผู้ชม ไปต่อที่หมอตี๋ปากน้ำนะคะ หมอตี๋ปากน้ำให้มาวันนี้ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนารวมเซียนรวมอาจารย์กันค่ะ ปังๆ กันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ไปกับหมอตี๋ไม่หลุดนะคะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดเพิ่นค่ะ รูดทั้งสองตัวเลย 70 71 72 76 78 ค่ะ 90 91 92 94 96 ค่ะ ตัววิน 781296 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ของปู่ 07 ค่ะคุณผู้ชม นี่แหละปากเนาะ ปู่ 07 ให้มาวันนี้ค่ะ บน 9 ล่าง 5 เป็นตัวเด่นตัวรูดค่ะ จับคู่ให้ไปกลับสองหาง เอ้ย สองตัวบนล่างไปกลับค่ะคุณผู้ชม มี 96 97 98 52 57 58 42 47 48 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงหมานๆ ปังๆ ที่ไปกับแนวทางของปู่ 07 แล้วก็หมอตี๋ปากน้ำนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ค่ะ ต่อไปค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมที่โทรเข้ามาค่ะ ลาวพัฒนาพ่อเสริฐไม่ได้ลงแล้วนะคะคุณผู้ชม ค่ะ พ่อเสริฐไม่ให้ลงทางช่องจินตนาเพิ่นนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอให้หมานๆ ปังๆ ทุกคน ไปกับมาดามคำนวณ แล้วก็เซียนสกลคนสว่าง หมอตี๋ปากน้ำ แล้วก็ของปู่ 07 วันนี้ปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะ ตัวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินตนา Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจินตนาด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มื้อนี้ขอโทษขออภัยนะคะ น้ำเสียงกับการเว้าจะบ่กระตุ้นให้คุณผู้ชมได้เบิ่งปานใดนะคะ เป็นเหมือนจะหลับอยู่เรื่อยค่ะ คุณผู้ชม เป็นไข้ค่ะ แต่ก็ไหวอยู่ค่ะเนาะ ขอให้คุณผู้ชมปังๆ สวัสดีค่ะ